สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel ช่องเฮฮาพารวยและช่องน้องเบลพารวยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ น้องเบลขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องน้องเบลทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ สำหรับมื้อนี้เป็นมีตัวเลขของปู่โกสัมพีมาฝากค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาปู่ให้สามตัวแตกเลยค่ะ ศูนย์แปดหก ปรากฏว่าเลขออก ศูนย์หกแปด เนาะค่ะ แล้วก็จับคู่บน แปดหก ออก หกแปด ปู่ให้ทั้งช่องมาสองงวดค่ะ กับเขาทั้งสองงวด งวดที่งวดก่อนน่ะให้แปดสามล่างวิ่งสามล่างกับเขาตรงๆเลยค่ะ ส่วนงวดนี้ปู่ก็ให้แล้วปู่ได้มาแล้ว แต่ว่าปู่ให้ชุดเต็มมากค่ะ อาจจะหลายหางนิดนึง ปู่บอกเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อน ส่วนคลิปในคลิปหน้าปู่ถึงจะมาเจาะให้เน้นให้ เอาแบบน้อยๆเค็งๆคืองวดที่ผ่านมาเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องในด้วยค่ะ กราบนมัสการจ้าปู่ ปู่ได้ยินบ่จ้า
สาธุเจริญพรจ้าน้องเมล
จ้า น้องเบลพารวยจ้าปู่ ปู่ได้ยินชัดบ่จ้า
แต่ได้ยินอยู่ได้ยินครับ แต่แต่เสียงมันเป็นขาดขาดนิดนึง
อ๋อจ้า
ชัดละจ้ะ
ปู่สบายดีบ่จ้า
ของปูมันนั่นเขาเขาให้ครึ่งหนึ่งปูก็เลยบ่ได้ซื้อ
อืม งวดที่ผ่านมาของปู่กะ เข้าบทเข้าบนเนาะค่ะปู่เต็มเต็มเลย
ว่าเขาบน เขาบนเขาสามตัวโต๊ด ปูสามตัวปูก็เล่นตรงอย่างเดียวปูก็เล่นบ่ได้โต๊ด
<laughs> โอ้ยเสียดายจ้ะปู่ มันถือว่าเข้าตรงๆเราเด้ค่ะ
จ้ะปูยิงตรงเลย จ้ะ
เข้าแปดหกเนาะค่ะ ปู่ให้แปดหกบน ออกหกแปดบน ให้ศูนย์แปดหกออกศูนย์หกแปดจ้า
จ้ะ
ในคลิปแรกนะที่ที่หนูลงคลิปปูไปเป็นหลวงพ่อใจดีนะคะ
ใช่
ปูปูให้แค่สองคู่เน้นแค่นั้นค่ะแปดหกกับแปดเก้า
จ้ะ ทีที่สองมันเลขชุดเก่านะมันออกวันนะออกวันประหัสคือเก่ามันเป็นเลขชุดเก่าอยู่ปูมันเลยมั่นใจว่ามันคันทำมันรุดแล้วมันบ่รุดอีกนะ
จ้า
มันหกแปดหกแปดเก้าสามงวดน่ะ มันออกมันออกแปดสามแล้วก็ ไอ้แปดหกนี่มันรุด ปูก็เลยมั่นใจว่างวดนี้มันต้องออกแปดหกปูปูก็มั่นใจหลายแปดหกแต่มันสื่ออะไรซะ
จ้าพ่อคลิปที่สองปูมาบอกว่าปูอยากเปลี่ยนชื่อเป็นปู่โกสัมพีเนาะจ้า
จ้า
ปูกะให้คือเก่าแปดหกแปดเก้าบัดนี้เพิ่มสามตัวมานำเข้าสามตัวนำจ้าศูนย์หกแปดศูนย์แปดหก
จ้าอันที่
<laughs> สองงวดซ้อนเขาทั้งสองงวดเลยเนาะจ้ะปู
อันที่ จ้าจ้าปูงวดนี้ปูงวดนี้ปูก็ยังมั่นใจอีกเลย
อืม
มันอาจจะเป็นบนทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้
จ้าปู
เพราะงวดแรกงวดแรกปูปล่อยไปเลยมันออกบนออกล่างงวดแปดงวดห้าแปดกับแปดสอง งวดสองมามันออกไอ้แต่แต่ล่างเลยแปดสาม งวดสามนี่ก็ไอ้บนแปดหกงวดนี้งวดสี่ที่ปูปล่อยนี่มันอาจจะกลับมาบนล่างอีก
จ้าปู ปูกะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะปูงวดนี้
จะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วถ้าถ้ามันก็เอาเบื้องต้นไปก่อนเนาะ
จับคู่ได้ไปค่ะปู
จับคู่แล้วถ้าเบื้องต้นมันก็จะเลขหกตัว เลขหกตัวจับคู่ก็สิจับคู่เต็มไปก่อน คลิปหนาวจะเอาตัดลงมาเหลือ นะครับตัดลงมาก็เหลือหน่อยตัวเหลือก็จะบนสี่หางล่างสี่หาง หนาจะเอา
เอาชุดเต็มเอาชุดเต็มไปก่อนเนาะค่ะในคลิปนี้
จ้าคลิปนี้เอาชุดเต็มไปก่อนนะ
คลิปนี้เอาชุดเต็มไปก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชมอย่าพึ่งว่าเลขหลายค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาปูก็ให้ชุดเต็มไปก่อนพ่อคงพ่อใกล้ๆมือปูจะมาคัดให้เน้นๆ
อ่า
เลขออกวันที่สิบหกมกราคมแม่นบ่ค่ะปูโอ้สิบเจ็ดบ่ค่ะ
ออกออกสิบเจ็ดลูกออกสิบเจ็ดวันจันทร์
ออกสิบเจ็ดวันจันทร์เนาะจ้า
จ้า ออกสิบเจ็ดวันจันทร์
เพราะ ค่ะปูพร้อมแล้วค่ะ
พอมานะแต่ได้ เอาสิบเจ็ดงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกรา หกห้านะ บน มันจะเป็นเลขหกตัวเด้อเขียนสองแถว
จ้า
แถวแรกสองสามสี่
สองสามสี่
แถวสองห้าหกเก้า
ห้า หกเก้า จับคู่อันใดค่ะปู
จับคู่ไอ้สองตัวจับคู่บนนี่แหละ
ปูบ่มีเด่นบ่มีวิ่งให้บ่ค่ะ
เอาเด่นบ่เอาเด่นหน้าหมดอ่าเด่นก็ได้
จ้า
เด่นเด่นเด่น
เด่นบนเด่น
แต่เด่นบน
เด่นบน
เด่นบน สี่กับเก้า
เด่นบนสี่กับเก้าจ้า
แล้วก็วิ่งเก้า
วิ่งบนเก้า
แล้วก็จับคู่นี่นะ
จ้าจับคู่บน
จับคู่บน ผู้บน สองหก
สองหก
สองเก้า
สองเก้า
สามหก
สามหก
สามเก้า
สามเก้า
สี่หก
สี่หก
สี่เก้า
สี่เก้า
ห้าหก
ห้าหก
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อ่านี่บนแค่นี้นะ
อันนี้บนก่อนจ้าวันนี้เด่นล่างค่ะปู่
อ่า ต่อไปลาง ลางก็คือกันหกตัวกัน แถวแถวแรกสิบเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ด เก้าศูนย์
แถวสองสองสี่ห้า
สองสี่ห้า
แล้วก็เด่นลาง เด่นเด่นลางศูนย์ก็หา
เด่นล่างศูนย์กับห้า
วิ่งศูนย์
วิ่งล่างศูนย์
เน้นปักเน้นปักรักเน้นเน้นลักน้อยสุดเน้นศูนย์ศูนย์เนี่ย
เด่นศูนย์บ่ค่ะ
เป็นศูนย์เออเน้นลักน้อย
เน้นหลักหน่วยพร้อม
ลักน้อยล่าง แล้วก็จับคู่จับคู่ล่างมาไปเนาะ
จ้า
จับคู่ล่าง อ่าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
โอ้เดี๋ยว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 คู่ล่างมันเป็นเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อ่าแล้วก็ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองศูนย์
สองศูนย์
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อ่าแค่นี้ลูก
ปูเน้นขีดเส้นใต้ให้ก่อนแน่ค่ะ ปูเราคลิปหนาจัง เน้นอีกที่หนึ่งค่ะจัง
ที่นี่จะได้ตัวได้ได้ตัวเน้นพร้อมเลยเอาเน้น เน้นล่างหาศูนย์
เน้นล่างหาศูนย์
ล่องหาเจ็ด
ล่องหาเจ็ด
เน้นบนเดี๋ยว เน้นบนก็ สามเก้า
เน้นบนสามเก้า
อ่า สามหกมันออกหกเอาหกสามออกไปแล้วพอพอพอนั่นเอาเอาเน้นตัวเดียวเลยสามเก้าไปเลย
เน้นแต่สามเก้าเนาะค่ะปู่
อ่า
ต้องแจ้ง คุณผู้ชมก่อนเนาะค่ะว่าคลิปนี้ปู่ยังบ่ทันได้คัดให้แต่ว่าเอาชุดเต็มมาให้ก่อนอย่าเพิ่งว่าเลขหลายเด้อค่ะเพราะว่าของปู่เข้ามาแล้วสองงวด
อ่า นั่ง ครับ เต็มไป เต็มไป ก็ชุดเต็มเนี่ยไปพิจารณาเบิ่งว่ามักตัวชอบตัวก็คัดเบิ่งบ่ให้เล่นทั้งหมดหรอกให้ไปเลือกเอา แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าปู่สิคัดให้ว่ามันสิตรงกันบ่
จ้าปู่ เพราะว่าของปู่นี่ตั้งแต่ออกซื้อมาสองงวดกับเขาทั้งสองงวดเลยเนาะค่ะบ่พลาดเลยของปู่แยกบนแยกล่างชัดเจนให้ล่างก็คือออกล่างให้บนก็คือออกบนบ่แม่นว่าให้บนขึ้นล่างเอ้ยบ่แม่นว่าให้ล่างขึ้นบนให้บนออกล่างเนาะจ้ะปู่เข้าตรงๆอยู่
จ้า ถ้าบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยนอกจากการจ้างดีก็เป็นตัวกลับนั่นแหละ
จ้า จ้าแต่ว่าเราก็ต้องเล่นกลับนำ
นะ อันนั้นเล่นมันก็ต้องเล่นกลับไปกลับมาเล่น ตัวตรงคือเล่นนะ ตัวกลับก็แล้วก็กันทุนไว้กันทั้งไว้นั่นแหละ
ค่ะในคลิปหน้าเนาะค่ะปู่เราจั่งมา คัดตัว เน้นให้เหลือน้อยที่สุดเนาะค่ะปู่
ให้มันเหลือหน่อยสุดเหลือประมาณบนสี่ ล่างสี่ตัวเน้นก็ สองหางนั่นแหละตัวกันสองหาง ตลาดที่มีสามตัวไปให้นั่นอีก พวกแรกสุดท้าย
สามตัวของปู่คลิปก่อนหนูเอาแต่ชุดเด่นของปู่ลงแหมค่ะหนูบ่เอาชุด <laughs> ที่ปู่ให้มาตั้งเก่ากระถูกอีหลีค่ะศูนย์แปดหกกับสามแปดหกปู่เด่นให้สองชุดกระถูกเข้าจริงๆจ้า
จ้ะ พอพอปูมันก็เพิ่งจะมาให้สามตัว ย้อนหลังเพราะสามงวดสี่งวดหนึ่งปูก็บ่ท่านมั่นใจไปแต่ปูก็เลือกว่าศูนย์กับสามนั่นแหละหลักร้อย แต่ก็บ่ทันกล้าเด็ดคบประกล้าฟันธงมันใดเพราะมันหัวจะเฮ็ด เพราะมันเล่นสองตัวมันสู่จะมือบ่ได้เลือกหาตั้งเล่นสามตัวบ่สามตัวจังสิบหางหรือยี่สิบหางสิแต่เขาลงทุนสิบบาทยี่สิบบาทคันถือมันก็คุ้มพอแล้วเขาเล่นสองตัวนะ
ค่ะปู่คลิปหน้าปู่ก็ให้แค่สองชุดคือเก่าเนาะค่ะตัวเน้นเนาะ
จ้า
บ่ต้องเอาหลาย
ตัวเน้นกันแล้วให้ จ้า ก็เสี่ยงไปเลยเนาะเอาตัวเน้นๆไปเลยเนาะ
จ้าคือจั่งคลิปก่อนน่ะถูกก็ถูก อันคันให้หลายเพิ่นจะว่าอั่นเฮา
จ้า
ให้หลายโพดนำบ่ไหวจั่งซี้แหมค่ะ
อันที่ที่ให้ไปคือให้ไปเบิ่งหาเสียเพิ่นมักบ่คือกัน จังปูมักตัวนี้ปูเล่นเพิ่นหาสิเพิ่นได้ตัวอื่นมานะแต่มันถูกเพิ่นก็จะเลือกเล่นคือบ่ให้เล่นทั้งหมดหรอก
จ้า
นอกจากพวกที่จะชอบลงทุน อันที่พวกนักเสี่ยงลงทุนเขาก็กล้าเล่น จังจังจังยี่สิบหางสี่หางละร้อยมันก็สองพันว่าล่ะ
ค่ะปู่
ถ้าถือมามันก็ได้สี่หมื่นถึงห้าหมื่นเสียมันก็คุ้มกว่ากันคุ้มกว่าสองตัว
แม่นอยู่ค่ะปู่ ค่ะปู่สุดท้ายท้ายสุดท้ายคลิปแล้วค่ะปู่ให้พรปีใหม่ญาติโยมแหน่ค่ะอวยพรญาติโยมแหน่ค่ะ
สาธุเรื่องพวกขอให้ เอฟ ซี ของน้องเบลว่ารวยทุกทุกคนที่ติดตามตัวเลขของ ปูนี่ขอให้มีโชคลาภกันทุกวันวันตลอดปีใหม่เด้อปีปีใหม่ปีหน้าทั้งปีเด้อ ขอให้โชคมีโชคมีลาภกันทุกทุกคนเด้อที่ติดตาม แล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี
จ้าปู่สาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะปู่น้องเบลก็ต้องขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมื้อนี้น้องเบลก็ขอให้คุณ อ่าปู่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันเด้อค่ะ
จ้าจ้า
จ้าปู่กราบนมัสการจ้า
เจริญพรจ้าให้ให้